ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่ารักมากๆ ระหว่างพีพีกฤษฏ์และก็บิวกิ้นพุฒิพงศ์โดยเราจะได้เห็นผลงานหลากหลายด้านของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านจอแก้วโซเชียลและก็ตามอีเวนต์ต่างๆมากมาย และจากไลฟ์สไตล์ของพีพีที่เห็นกันเธอนั้นมีลุคที่เปรี้ยวแซ่บมากๆ ล่าสุดนะคะพีพีมาในชุดแหวกเว้าโชว์รูปร่างสวยๆจนหลายคนอิจฉา งานนี้ต่างก็โฟกัสไปที่บิวกิ้นว่าจะห่วงจะห้ามบ้างหรือเปล่า ล่าสุดนะคะทางด้านของหนุ่มบิวกิ้นได้มาเปิดใจบอกแล้วว่าเห็นเขาใส่อะไรแล้วเขามั่นใจมีความสุขก็สนับสนุน แต่ส่วนตัวผมชอบแต่งเรียบร้อยมากกว่า ถามว่าชุดเขาเกินคาดหมายไหมเกินมานานแล้ว แต่เห็นเขาใส่แล้วมีความสุขก็ตามนั้นแค่นั้นดีกว่า ตนก็รู้สึกดีใจที่เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ ก็สนับสนุนตามสบายเลย